สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายค่ะมาโชว์ พ้อกับยายเทพอีกแล้วเนาะจ้า บ้านยายเทพตาเทพ channel นะคะ ก็สิมาพ้อกันใน งานเนาะค่ะงานผ้าไทยผ้าฝ้ายเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นผ้าหน่อยคือกันเนาะค่ะลูกค้าเอาผ้ามาแบบจำกัดแล้วก็ แต่ว่าลูกค้าอยากได้เป็น3ชิ้นเนาะค่ะ ตัวเสื้อตัวคลุมแล้วก็ กระโปรงแล้วก็เสื้อตัวในเนาะจ้ะพี่น้อง ถามว่าสิได้บ่เนาะค่ะอยากได้แบบว่า จะใส่ไปงานแต่งเนาะค่ะก็จะ เป็นผ้าที่ญาติพี่น้องให้มาเนาะค่ะเพิ่นก็สิอยากใส่ให้ คนที่ให้ผ้ามาเบิ่งเนาะค่ะว่า ได้ใส่ละเด้อว่าซั่นว่าเนาะจ้ะ เพราะว่าคนที่ให้ผ้ามาเขาก็ อยากเห็นเนาะค่ะว่าใช้ของเขาไหมอะไรแบบนี้เนาะจ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็จะเป็นกระดุมคาดเนาะค่ะเป็น กระดุมคาดแล้วก็มีกระดุมติด1เม็ดเนาะจ้ะเป็น เกี่ยวไว้เพื่อที่สิบ่ให้เพิ่น เอิ้นว่าหยังล่ะปลิวพะเวิบพะเวิบน่ะนะจ๊ะ <laughs> คล้องเอาไว้เนาะค่ะ ภาษาบ้านยายเทพว่าปลิวพะเวิบพะเวิบ <laughs> เพื่อจะไม่ให้เขาเวลาเดิน ลมพัดจั่งซี้นะจ๊ะ ค่ะก็เพื่อความกิ๊บเก๋เนาะค่ะยายเทพก็ ใช้วิธีเอาเป็นกระดุมคาดเนาะค่ะเย็บด้วยใส่ไก่เย็บผ้า มีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงนกเขาเขาตีกันอยู่ ทางนอกเนาะจ้ะ <laughs> พัวเพี้ยพัวเพี้ยอยู่ ค่ะนอกเรื่องจักหน่อย <laughs> ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะก็สิมีตีเกตเนาะค่ะเพื่อเก็บทรงนะคะ เพื่อบ่ให้หม้องอันบ่าหน้าเนาะค่ะหม้อง ต้นแขนเพิ่นอาเพิ่นพองจั่งซี้ค่ะก็จะเก็บทรงไว้เนาะจ้ะ ก็มารีวิวให้เบิ่งนะคะพี่น้องตอนขั้นตอนการ ตัดการเย็บก็อาจสิบ่ได้ถ่ายเพราะว่าชั่วโมงเร่งรีบเนาะจ้ะก็อยากให้เพิ่นแล้วให้ทันเวลาเนาะค่ะยายเทพก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะจ้ะ ก็เลยถ่ายเอาตอนสำเร็จแล้วนะคะมาให้เบิ่ง ตอนอันเพิ่นเอาผ้ามาก็ถ่ายไว้อยู่แต่ว่าบ่ได้ เอามาลงรวมเนาะจ้ะก็พอดีว่ามันโดนไปก็ ก่อนตัดเนาะค่ะมันก็สิใช้เวลาแหน่ก็สิเผลอลบเนาะค่ะก็เลยเอาตอนสำเร็จรูปนี่ล่ะเนาะจ้ะมาให้ ชมกันเนาะค่ะ ก็สิเป็นด้านหลังเนาะค่ะเป็นข้อปีนเล็กน้อยเนาะค่ะเสื้อทรงนี้ใส่สบายบ่เถอะทะสำหรับคนที่บ่ชอบ ใส่มีปกเนาะค่ะบางคนก็บ่ชอบมีปกแต่ว่าบ่ต้องการให้เห็นคอเนาะค่ะให้เห็นงอนตอเนาะจ้ะ <laughs> ไททอยภาษาไทยเอิ้นไททอยเนาะค่ะภาษาบ้านยายเทพเอิ้นงอนตอ <laughs> ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะก็ลายก็จะมาไว้ทางหลังเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ทางหน้ามันสิลายทางหน้าอาจสิมองเป็น ลายทั้งชุดเนาะค่ะทั้งกระโปรงทั้งเสื้อตัวในก็ มาวางได้ล็อกพอดีเสื้อตัวในก็ผ้าบ่พอก็ ร้านยายเทพก็หาผ้าให้เนาะค่ะหาผ้ามาเสริม ค่ะแต่ว่าก็ยังคงโชว์ ความเป็นพื้นผ้าเดียวกันในด้านหน้าเนาะจ้ะ ก็สิรวมแล้วก็ทั้งชุดเนาะค่ะก็สิให้เห็นเป็น ในเนื้อเดียวกันเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือผ้าที่ร้านยายเทพหามาเสริมเนาะค่ะเป็นเสื้อตัวในเนาะจ้ะพี่น้อง ให้เห็นเสื้อตัวในก่อนเนาะค่ะอันนี้ก็คือผ้าที่ทางร้านหาให้เนาะค่ะ ก็เป็นผ้าฝ้ายคือกันเนาะค่ะมันสิได้พอดีกันเวลาดูแลก็สิได้แบบ balance กันเนาะจ้ะ ก็จะเป็นซิปหลังนะคะซิปหลัง ลายสวยงามเนาะจ้ะ เพิ่นก็มีชื่อลายเพิ่นอยู่ดอกค่ะแต่ว่าตอนนี้ยายเทพสมองเบลอ <laughs> คิดบ่ออกนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ผ้าแต่ละลายเพิ่นก็จะมีชื่อของเพิ่นเนาะค่ะผ้าลายลูกแก้วมั่งลายอิหยังต่ออิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะ พอดีสมองลำเลียงบ่ถูกเนาะค่ะก็เลยบ่ได้บอกเนาะ ค่ะลายคิดนั่นคิดนี่ก็ว่าไปเนาะค่ะอันนี้ก็ซิปหลัง ก็ใส่แบบเนียนๆเลยนะคะมองไม่ออกเลยว่าใส่ซิปเนาะค่ะลายเพิ่นก็สิลงโตลงล็อกพอดีเนาะค่ะเพราะว่าผ้าเพิ่นมาสวยมันก็เฮ็ดง่ายเนาะค่ะช่างก็ บ่ได้ยากเรื่องวางลายเนาะค่ะเพิ่นเป็นไปเองโดยอัตโนมัติเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือตัวกระโปรงเนาะค่ะด้านหน้าของกระโปรง ด้านหน้าของกระโปรงเนาะค่ะเอาเสื้อตัวในข่อยคือบ่เห็นด้านหน้าเนาะบัดนี้ ค่ะก็เป็นผ้าลายเนาะค่ะลายทั้งชิ้นเลยลายทั้งโตเลยเนาะค่ะ เพราะว่าลูกค้าเน้นตัวกระโปรงก่อนเนาะค่ะ บัดนี้เสื้อเพิ่นก็เลยบอกว่า ได้ตัวนอกผัดเป็นตัวคลุมเนาะค่ะเป็นเสื้อคลุมแล้วก็ตัวในจั่งถ้าบ่พอก็ ค่อยหาอะไรมาเสริมเอาก็ได้จั่งซี้นะเพิ่นก็บ่ได้ซีเรียสหม้องหั้นเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยง่ายขึ้นเนาะค่ะเราสิหาผ้า แบบใดมาใส่ให้ก็ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ เฉพาะเจาะจงเนาะแต่ว่าก็ ถูกใจเพิ่นแรงเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็มาลองแล้วก็ถูกใจ <laughs> เพราะว่าเพิ่นเอาผ้ามาวางไว้หลายมื้อแล้วเนาะค่ะเราก็ต้องเร่งงานเร่งมือเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายในขั้นตอนตัดหรือว่าขั้นตอนต่างๆเนาะจ้ะก็เอาตอนแล้วสำเร็จรูปมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ลายสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็บริการเด้อจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าเฮ็ดให้แต่ลูกค้าขาประจำเด้อค่ะขาใหม่ๆมาก็รับเฮ็ดอยู่คือกันเนาะค่ะอันนี้ก็ด้านหลังเนาะจ้ะ ด้านหลัง ของตัวกระโปรงนะคะ ก็อาจสิรีดบ่ทันเรียบร้อยปานใดเพราะว่าฟ้าวถ่ายเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นสิมาแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> <laughs> ติดใจว่าเสื้อโตในยายเทพอาจจะเห็นแต่ข้างหลังก่อนนะคะ เบิ่งต่อไปว่าสิเห็นทางหน้าบ่เนาะ ทางหน้าสิงามส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะที่แวะเข้ามาชม อันเว้าไปเว้ามามันก็สิออกทั้งไทยทั้งลาวเนาะค่ะพี่น้องมันได้ใช้ทั้งสองภาษาเนาะ ยายเทพก็ต้องขออภัยเด้อค่ะถ้าหากว่าฟังแล้วงงหรือว่าสับสนบ่เข้าใจเนาะค่ะก็ ทักทายมาได้เนาะค่ะเม้นไว้ใต้คลิปไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องยายเทพก็ <laughs> สิได้เอามาปรับปรุงแก้ไขเนาะค่ะ เว้าไปเว้ามาลิ้นก็พันกันกับ ไปทั่วเลยเนาะจ้ะ ก็ลายมันลงโตเนาะค่ะเพราะว่าคันลายเพิ่นมางามเราก็บ่ต้องไป เฮ็ดอิหยังมากมายเนาะค่ะเพราะว่าเราบ่ต้องไปเล่นลายมาก ลายต่อเป็นต่อระบายข้างล่างเนาะค่ะ เพิ่นมีตัวอย่างมาให้เบิ่งเนาะค่ะเพิ่นส่งมาทาง LINE เนาะค่ะ LINE ส่วนตัวเพิ่นก็สิส่ง LINE มาบอกว่าเพิ่นสิต้องการกระโปรงทรงนี้แต่ว่าเสื้อเพิ่นบ่ได้เน้นเนาะจ้ะเพิ่นเอาตัวกระโปรงเป็นหลักก่อนเนาะค่ะว่า เน้นที่ตัวกระโปรงก่อน บัดนี้เพิ่นก็รู้ว่าผ้าเพิ่นมาน้อยเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยบ่กล้าออกแบบปานใดเนาะค่ะ ตัวเสื้อ เพิ่นออกแต่ตัวกระโปรงเนาะค่ะบัดนี้ทาง ร้านก็ ออกแบบให้เราเนาะค่ะก็คือแม่น้องเน่เนาะค่ะแม่น้องเน่เป็นคน ออกแบบได้เก่ง <laughs> เป็นคนออกแบบแล้วก็ ลูกค้าคิดบ่ออกว่าสิเอาแบบใดเนาะค่ะเพิ่นก็จัดให้เลยเนาะค่ะ ก็ช่วยกันเนาะ แม่น้องเนเขาจะมีความสามารถในการออกแบบดูดีไซน์ให้ลูกค้าเนาะค่ะลูกค้าบางคนก็ มีผ้างามๆมาแต่ว่าคิดแบบบ่ออกว่าซั่นว่าก็ให้ช่างช่วยดูหน่อยว่าซั่นว่าเนาะจ้ะ ประสานงานกันเนาะค่ะกับ ยายเทพกับแม่น้องเน่เนาะค่ะ เขาจะเป็นคนคิดออกแบบเนาะค่ะนี่ก็คือลูกค้ากำลังลองอยู่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะขออนุญาต <laughs> เอา <laughs> ลูกค้าออกเล็กน้อยเนาะค่ะก็ขอบพระคุณหลายๆเพิ่นบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะยศเพิ่นบ่แม่นธรรมดา ขอบอกเลยค่ะว่าบ่ธรรมดา <laughs> พันตำรวจ เอกบ่หญิง ถ้าจำไม่ผิดเนาะเพราะว่าเพิ่นให้ นามบัตรหรือว่าอิหยังเพิ่นมานี่ล่ะค่ะ ไม่ธรรมดาเลยเนาะด้วยยศด้วยตำแหน่งก็ขอบพระคุณที่ท่านไว้ใจให้ยายเทพร้านยายเทพยินดีบริการเนาะค่ะร้านยายเทพก็ชื่อร้านคุณป้อมนะคะ คุณป้อมก็คือแม่น้องเนเนาะค่ะแม่น้องเนเพิ่นเป็นเจ้าของร้านเนาะค่ะยายเทพก็เป็นลูกมือเพิ่น <laughs> เฮ็ดซอยกันเนาะค่ะพี่กับน้อง ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะในขณะที่ลูกค้าลองค่ะเห็นบ่คะเสื้อตัวในก็จะเห็นเป็นผ้าลายที่จริงมีแต่แค่ชิ้นหน้าเนาะค่ะแค่ชิ้นหน้ายายเทพอาจสิผิดพลาดในการลงคลิปนะคะชิ้นหน้าที่ถ่ายก็อาจจะ ไม่ได้เอามาลงเนาะก็อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยก็ขออภัยนะคะ